สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะ
โซเชียลแคมจ้ะ
ก็ วันนี้จะมาพูดถึงก็คือเมื่อคืนเมามากใช่ไหมแล้วก็ นอนกับสนุกเกอร์มีหลุมเดียวเพื่อนสาวที่แสนน่ารัก ก็เลยคุยกันว่าอ่ามันมีปัญหาหนึ่งอะตอนเนี้ยในในใน
ชีวิต
เออคือมันอาจจะเป็น คือเหมือนคล้ายๆกับ อ่าคนที่ไปสักมาแต่ อ่าวันหนึ่งเนี่ยไม่อยากมีรอยสักอะเข้าใจป่ะอีนุกเกอร์ฟันมึงขาวว่ะอีดอกอ่า ก็คือไม่เหมือนมันมันมันเป็นปมอย่างนั้นก็เลยอยากจะมาถามว่าใครเคยกินเมื่อก่อนอ่ะคนที่เป็นตุ๊ดเด็กอ่ะมันต้องมีต้องผ่านอันนี้อยู่แล้วการกินยาคุม ถูกไหม
ถูก
อีดอกมันผ่านการกินยาคุมมาอยู่แล้วแต่ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือ
อยากเป็นเก้งแต่ว่า
อ่ะ อยากเป็นเก้งแต่ท่านโทษค่ะ เช็คนมด้วย ดูนมสิมันเป็นนมยาคุมอ่ะแล้วมันมันไม่หายอ่ะดูดิ
มากูดิ
มันเป็นเต้าเลยอ่ะดูดิ
ดูดิ
ใครมี เดี๋ยวใครมีอันเนี้ย
เคยมีอะไรที่มันช่วยสลายออกหรือว่า
ฉันต้องผ่าตัดหรือยังไงว่าฉันหลายเดี๋ยวก่อนหลายครั้งแล้วที่ไปยูเนียนมอลล์แล้วเดินผ่าน
เมื่อ ฉันเห็น
ร้านเสื้อกล้ามทอมฉันคิดเสมอว่ายังไงวะอีดอกจะไปซื้อดีไหมแบบเสื้อกล้ามทอมอ่ะเออแต่
ลองรัด
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยเราที
ไม่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ใช่แบบว่าอยากจะแอ๊บแมนนะแต่เข้าใจปะว่าบางทีอ่ะเวลา
เราผมสั้นแล้วเราต้อง
เออเออแล้วแบบ
มึงเป็นนักเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใส่แบบ
แล้วบางที
bodysuit อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
บางทีใส่ bodysuit อะตรงตรงช่วงเอวช่วงอะไรได้นะแต่นมโดดมากคือแบบ บางที
คุณนึกว่าตัวนาง
เออแล้วเวลาใส่เสื้อผ้าบางอ่ะบางทีครวนที่อยากจะเอาสติกเกอร์แปะหัวนมมาก เออหรือว่าต้องใส่เสื้อกล้ามทอมใครมีอะไรแนะนำหน่อยได้ไหมแบบมันเป็นปมของชีวิตฉันมาก
อ่ะโชว์นมอีกครั้งค่ะ
นี่ดูดิเป็นแบบดูดิ
<laughs> บ๊ายบายแค่เนี้ย
บายบาย